อันนี้ผมเอา
อืม
insight มาเล่าให้ฟังเลย เรื่องที่หนึ่งนะครับ
อืม
ในสมัยลุงตู่เนี่ยนะครับ เวลากระทรวงจะเสนอเรื่องเข้าครม.เนี่ยต้องผ่านรองนายก แล้วก็ถึงจะเข้าที่ไปที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้วก็เข้าครม.
อืม อืม
แต่ว่าของคุณเศรษฐาเนี่ยท่านไม่เอาแบบลุงตู่แล้วครับ ท่านให้แต่ละกระทรวงเนี่ยส่งเรื่องมาที่สำนักเลขาครม.และสำนักเลขาครม.เสนอท่านโดยตรงไม่ต้องผ่านรองนายก นั่นหมายความว่าท่านเป็นคนเดียวเท่านั้นที่จะมีอำนาจที่จะบอกว่าเรื่องนี้เอาเข้าครม.เรื่องนี้ไม่เอาเข้าครม.หรือเรื่องนี้เก็บใส่แฟ้มไว้ก่อน
อืม อาจารย์กำลังจะบอกผมหรือผมตีความผิดเอาเอง ว่า
ครับพี่
นายกเศรษฐานี่เขี้ยวกว่าอีกนะฮะ <laughs>
ต้องบอกว่าตอนนี้คุณเศรษฐาถ้าชกมวยไทยนะพี่ต้องบอกเศรษฐาศิษย์โทนี่ครับเพราะนี่คือโมเดลนี่คือโมเดลเดียวกับโทนี่ตอนเป็นนายกเลย
เติมอีกคำหนึ่งได้ไหมฮะ
นะครับ ถ้าใครครับ
เศรษฐาศิษย์เอกโทนี่นะฮะ
นะฮะ ใช่ใช่ใช่อันนี้นี่ต้องบอกว่าโคลนนิ่งมาเลย
อัยยา
นะครับโคลนนิ่งเลยนะครับเพราะว่าสมัยนั้นพี่หมูจำได้ไหมฮะที่ตอนนั้นบอกว่าคุณโทนี่เนี่ยบริหารงานแบบ
อืม
CEO ก็แบบนี้แหละครับนะครับดึงอำนาจเข้าสู่การตัดสินใจเนี่ยนะครับเข้าสู่ตัวนายกรัฐมนตรีแต่เพียงผู้เดียวเพราะนั้นมันสะท้อนให้เห็นว่าลีลา
ใช่
DNA ของลุงโทนี่เนี่ยนะครับซึ่งวันนี้สะท้อนผ่านคุณเศรษฐาเนี่ยก็คือรัฐมนตรีนะครับโดยเฉพาะรัฐมนตรีต่างพรรคอยากได้อะไรนะครับคุณไม่มีอำนาจนะคุณต้องมาเกาะโต๊ะขอเป็นครั้งครั้งไปนี่คือการกระชับอำนาจที่เราเห็นเมื่อวันที่6
อืม อืมอืม
ซึ่งหลายคนเนี่ยมองข้ามเรื่องนี้เพราะมันไม่ได้มีการแถลงเป็นทางการมีเรื่องที่สองครับเด็ดกว่านั้นครับหลายคนถามผมว่าเอ๊ะในครม.ชุดนี้เนี่ยใครมาทำหน้าที่ด้านกฎหมายแทนท่านรองนายกวิษณุ ปรากฏว่านะครับรัฐมนตรีที่รับผิดชอบแทนงานอาจารย์วิษณุนี่คือ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับ
อ้าวเหรอฮะ
ซึ่งหน้างานกฎหมายมี3งานใหญ่นะพี่หมู
ฮะ
งานที่1สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับตรวจมติครม.ครับ นะครับมติครม.จะแจ้งเวียนจะประกาศต่อสาธารณะจะมีผลผูกพันกฎหมายกับส่วนราชการต่างๆเนี่ยคุณจุลพันธ์ต้องตรวจก่อนครับ
อืม
ถ้าจุลพันธ์ไม่เซ็นก็เป็นมติครม.ไม่ได้ครับนี่ใหญ่พอไหมครับ
อืม อืม ใหญ่พอเพราะว่าคำว่าตรวจมติครม.นี่ต้องขยายความอีกนิดหนึ่งอีกผมอะชอบเผือกนะฮะ
สอง ครับผม <laughs> ดีพี่
เรื่องมติครม.เนี่ย บางทีมติมันออกมาอย่างหนึ่ง
ครับ
แต่อยากจะให้ตบให้มันชัด
ใช่ พี่
ก็คือคนที่จะตรวจมตินี่แหละตรวจคำต่างๆก็ตบๆให้มันชัด
ใช่พี่ ใช่ครับพี่ ใช่ครับพี่ถูกต้อง
บางที แต่บางทีมติชัด อยากจะให้มันคลุมเครือ
อ่า ก็
ก็อยู่ที่คนร่างคนเขียนมตินี่แหละให้มันคลุมเครือเข้าไว้อันนี้ก็ได้นะครับ
ทำได้ ถูกพี่ ถูก
นี่ถือได้ว่าเป็นคน
ถูกพี่ถูก
final ที่จะแก้ไขเรื่องอะไรทั้งปวงให้
ถูกต้องครับ
หางเสือจะบังคับไปในทิศทางใดเกียร์ไป
ใช่ ครับ
ในส่วนที่นี่มติครม.ต้องถือว่าเป็นมติสำคัญมากๆของประเทศนะการบริหารชาติบ้านเมืองมีผลนะฮะ
ครับ ใช่ครับ ถูกครับ ครับ
โอ้โฮ
ต้องอ้างอิงมตินี้ครับ เอาแค่คำว่ารับทราบกับเห็นชอบเนี่ยก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าคุณจุลพันธ์จะมี power ขนาดไหน
เออ
ใช่ไหมครับ
เออ
แค่ในมติเขียนว่ารับทราบนี่ก็เรื่องนึงนะครับเห็นชอบนี่ก็อีกเรื่องนึงนะครับ
เออ เออ
เพราะนั้นผมยกตัวอย่างว่าอะไรเป็นของพรรคร่วมเนี่ยตอนเสนอเห็นชอบแต่มติมันออกมารับทราบก็เป็นไปได้
อืม
แต่ถ้าเป็นของพรรคเพื่อไทยเสนอรับทราบอาจจะออกมาเป็นเห็นชอบก็ได้
โอ้ โอ๊ยแต่เขาก็ไม่กล้าหักกันหรอกถ้าเป็นมติของพรรคร่วมนะเพราะว่ามันก็เขี้ยวพอกัน
โอ้ผมคิดว่าเราจะได้เห็นลีลานี้ในบางเรื่องแน่นอน
เออแล้วคุณจุลพันธ์เนี่ยเขี้ยว
นะครับ ครับ ครับ
มีความเขี้ยวพอเหรอครับเพราะว่าคุณจุลพันธ์นี่แหมถ้าบอกว่าอาจารย์ชูศักดิ์เขียนอาจารย์ชูศักดิ์
ครับ ครับ ครับ
proof เรื่องนี้มันจบแล้วแต่ถ้าคุณจุลพันธ์นี่อาจจะมีคนเถียงก็ได้ไหมพรรษาเป็นยังไง
ครับ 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 ผม คืองี้ครับการมารับผิดชอบงานด้านนี้ท่านคงไม่ได้มาโดยตัวบุคคล พรรคก็ต้องมีสตาฟใช่ไหมครับแล้วอย่าลืมนะครับว่าหน่วยงานที่ดูเรื่องกฎหมายของรัฐบาลเนี่ยคือสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา
เออๆๆ
นะครับซึ่งเป็นหน่วยขึ้นตรงท่านนายกอยู่แล้วนะครับ
ครับครับ
ท่านนายกก็บอกว่าอ้าวท่านกฤษฎีกาก็มาหารือกับท่านช่วยคลังด้วยนะครับเพราะท่านช่วยคลังได้รับมอบหมายจากครม.ให้รับผิดชอบด้านกฎหมาย
อืม คร
นะครับก็เท่ากับคุณจุลพันธ์ก็มีกฤษฎีกานะครับทั้งสำนักงานเพราะนั้นคุณจุลพันธ์ก็ไม่ต้องกลัวใครแล้วครับเพราะที่ปรึกษากฎหมายรัฐบาลคุณจุลพันธ์เป็นคนดูแล
ับๆอืม อา แต่อีกนัยยะหนึ่งก็คือคุณจุลพันธ์เป็นหนังหน้าไฟนะครับเอาไว้ออก
ครับ ครับ <laughs>
<laughs>
ก็มันก็แสดงให้เห็นว่า ตระกูลอมรวิวัฒน์เนี่ยเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของลุงโทนี่ขนาดไหน
อืมของลุงธงลุงธงลุงธงนะลุงธง
นะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย คงไม่ได้อยู่ตรงนี้ ใช่ไหมฮะแล้วเรื่องความสำคัญที่สองนะพี่กรณีซึ่งครม.นะครับถูกฟ้องร้องนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองสารพัดศาลและองค์กรอิสระเนี่ย
อืมๆ
คุณจุลพันธ์ต้องเป็นคนดูแลเรื่องนี้นะครับ
หนังหน้าไฟ
รัฐมนตรีทุกคนนะครับถูกฮะรัฐมนตรีทุกคนนะครับแล้วเรื่องที่สามนะครับ ร่างพระราชบัญญัติของรัฐบาลทุกฉบับที่จะเข้าสู่สภา
อืม
นะครับต้องผ่านคุณจุลพันธ์ครับ เพราะฉะนั้นคุณจุลพันธ์ก็จะมีบทบาทสำคัญในการประสานงานกับวิปรัฐบาลพูดตรงๆคือคุณจุลพันธ์คือคนเกียร์กฎหมายรัฐบาลครับฉบับไหนจะเร่งฉบับไหนจะดองอยู่ที่คุณจุลพันธ์นี่คือเป็นบทบาทที่น่าสนใจจริงๆนะครับ
อืม อืม ครับ
คราวนี้เสือตัวที่3นะครับก็คือคุณหมอมิ้งพรหมินทร์เลิศสุริเดช นะครับก็ในตำแหน่งเลขาธิการนายกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นเลยว่า3ท็อปยอดเขาเรียกว่าจุดศูนย์รวมของรัฐบาลนี้ก็จะมีอยู่3คน
ครับครับ
นะครับ
อืม
คือนายกเศรษฐาคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับแล้วก็คุณหมอพรหมินทร์เลิศสุริเดช
อืม
นะครับต้องเรียกว่านี่คือจุดศูนย์รวมในการขับเคลื่อนงานในนามรัฐบาล
อืม
นะครับซึ่งเป็นบทบาทของ3คนนี้นี่มันสะท้อนให้เห็นอะไรอยู่หลายอย่างของคุณหมอมิ้งนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะสายตรงลุงโทนี่อยู่แล้ว
อืมอืม อะฮะ
นะครับ คุณจุลพันธ์ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยนะครับก็ผูกพันกับ
อา
ลุงโทนี่มาเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าในสามเหลี่ยมนี้นะครับ ก็อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในการกำกับดูแลของลุงโทนี่โรงพยาบาลตำรวจชั้น14อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปไหนไม่ได้
โอ๊ยอาจารย์ก็พูดตรงเกินไปก็เอาเป็นว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังก็แล้วกันอะฮะๆ
ซึ่ง เอาจริงๆพี่ โอ้ย มันไม่เบื้องหลังหรอกพี่หมูดูนโยบายรัฐบาลที่จะแถลงสิ
อา
มันมีคำอยู่2คำอ่ะพี่หมูก็จำได้ใช่ไหมว่า20ปีที่แล้วนะฮิตมากคำแรกคือผู้ว่า CEO
อา
คำที่2คือทูตเศรษฐกิจ
อา
คำสองคำนี้หายไปตั้งแต่รัฐประหาร9กันยา49ไม่ถูกนำมาใช้อีกเลย
ใช่ๆอืม
นะครับแต่พอตอนนี้66นะครับลุงโทนี่กลับมาสองคำนี้มาโผล่หน้าตาเฉย นะครับจนผมเนี่ยรู้สึกเลยว่าเอ๊นโยบายที่คุณเศรษฐาจะแถลงเนี่ยเขาไปทำกันที่ชั้น14โรงพยาบาลตำรวจหรือเปล่า
อา
โคลนนิ่งลุงโทนี่มาเลยตรงๆอันนี้ต้องตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ก่อน
<chuckles> เออ
นะครับ
เออๆๆๆครับๆ
แต่ว่า เอาเป็นว่าอิทธิพลของลุงโทนี่เนี่ยต้องบอกว่ามีอยู่เต็มที่ในรัฐบาลชุดนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เห็นนะครับคราวนี้
บอกได้ว่า สิ่งที่เห็นนี่ถ้าจะพูดให้เครดิตอะไรนิดหนึ่งก็คือเป็นประมาณว่าอิทธิพลทางความคิดของลุงโทนี่
ครับ ครับ
ได้ส่ง
<laughs>
ได้ส่งผ่านมาถึงนโยบายของรัฐบาลชุดนี้แบบเรียกได้ว่าน่าจะมาแบบจัดเต็มโอเค